สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเคลือบตะกร้าหวาย กันน้ำและกันมอดกันครับ ปัญหาของคนใช้ตะกร้าหวาย ซื้อมาแล้ว เก็บไว้ไม่กี่เดือน มอดก็กินเสียหายหมด ถูกน้ำก็บวม สีก็ด่างนำมาเคลือบด้วย Epoxy resin เคลือบแข็งใส ชิ้นงานเงางาม กันมอด และกันน้ำได้ดีครับ เรามาดูวิธีการเคลือบกันครับ เราจะใช้ Epoxy resin เคลือบแข็งใส ผสมพาร์ท A 2 ส่วน ต่อพาร์ท B 1 ส่วน แล้วก็คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆ ใช้แปรงทาให้ทั่วชิ้นงาน แล้วก็ยังสามารถผสมสีสร้างสีสันได้ด้วยครับใช้เวลาแข็งตัวประมาณ 12 ชั่วโมง เราก็จะได้ตะกร้าหวาย เคลือบด้วย Epoxy resin เคลือบแข็งใส สร้างมูลค่าของชิ้นงาน เพิ่มอายุการใช้งานให้ยาวนาน กันมอด และเมื่อโดนน้ำก็ไม่บวมหรือด่างนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้า หรือขอคำปรึกษา ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ